เมื่อกี้อะไร ถ้าจะขับเร็วขนาดนี้ อ๋อ วันนี้วันทำงานด้วย เรียนด้วยใช่ไหม วันนี้วันจันทร์นะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนนะคะ สู้ๆพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ ทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกแล้วนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็คิดซะว่ามันเป็นงานที่เราเราชอบ เรารัก เราเลือกสายงานนี้แล้วก็ตั้งใจ เดี๋ยวก็เลือก เอ้ย เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานก็พาตัวเองไปทานอะไรทะอ่าลิ้นเป็นไรอ่ะ เลิกงานก็พาตัวเองไปทานอะไรอร่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่เรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะ เที่ยงก็เที่ยว ไม่ใช่สิ เที่ยงก็เล่น ไม่ใช่เที่ยว จะเที่ยวยังไงอยู่ในโรงเรียน เที่ยงก็เล่นให้เต็มที่นะคะ ดูหนุ่มดูสาวให้เต็มที่ เวลาพักผ่อน แต่ถึงเวลาเรียนก็เรียน อย่าไปโดดเรียนนะคะ ไม่ดี แอบนายมาดูไลฟ์ แน่จริงเรียกนายมาดูเลยจบ เสี่ยเคลียร์ให้ เดี๋ยวเสี่ยเคลียร์เอง โดนไล่ออก มาอยู่กับนี่ มาอยู่กับพี่ ทำงานกับพี่ จบ จบ ดูแลเอง ดูแลหมด เดี๋ยววันนี้ลูกน้องเป็นแสน ขนตาหวานมาก เอาอะไรมาหวานนะ เท่ขนาดนี้ เข้าใจปะ สันกราม จมูก คิ้ว หนวด ครบ ใส่หมวกอีกตายวันนี้ แฟนคลับตายแล้ว เตรียมกรี๊ดกันให้สะบัด ถึงสนามบิน กรี๊ดกันให้สะบัด วันนี้ มันก็ไม่เท่นะ เข้าใจปะ มันคือลุคคุณหนู ที่หนีมาจากยุโรป จบ เซ็กซี่ รองเท้ากุชชี่ เอ้ย รองเท้าชาแนล จบแล้ว ช่วยหนูดีเคลียร์กับป๊าป๊ายังเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเคลียร์ให้ ไม่ต้องห่วง หนวดอะ อย่าลืมซื้อสาวๆลาวมาฝาก เขาบอกว่าลาวเนี่ยสาวสวย น่ารัก ผู้หญิงน่ารักเยอะมาก อันนี้เรื่องจริงนะ ประเทศลาวเนี่ย คนสวยคนหล่อเยอะมาก เสี่ยก็อยากจะรู้ มันจะเป็นจังไง ฮะ ไปถึงแล้ว มันก็ต้องมีสะเทือน พูดได้แค่นี้ อย่าใช้คำว่าสะเทือน ใช้ว่ากระเพื่อม ลาวต้องกระเพื่อม เบียร์ดีงาม ใจคอกะให้เมาอย่างเดียว สองอย่างที่แฟนคลับอยากให้ เสี่ยเบิ้มทำ อยากให้จิปโปะอยากให้อิงฟ้าทำคือ นอนกับเมา จบ วันนี้เสี่ยกงหรือยัง วันนี้จิปโปะนอนได้ยัง มีแค่นี้ งานไม่ต้องทำ ไม่ชอบแฟนคลับไม่ชอบดู แค่นั้น ชอบสำเนียงลาว พูดได้เพราะสบายดี คิดฮอดหลายหลาย คิดฮอดเจ้าหลายหลาย อะไรอ่ะ อายฮักเจ้าเด้สูอายฮักเจ้าเด้ ฮักเจ้าหลายหลาย เว้าได้เว้าเว้าได้เว้าลาวได้บ่ครับ ได้จักหน่อยจ้า เว้าได้นิดหน่อยจ้า ซ้อมมาเพื่อแอวสาวโดยเฉพาะพูดเลย งานนี้ เสียว่าจะไม่ไปแล้ว อ่ะเอาซะหน่อย ไปลาว เอาซะหน่อย สบายดี ฮักหลายหลาย ฮักเจ้าหลายหลาย ว่าใจอ้าย มีจักหน้อย ให้เจ้าไปหมดเลยเด้อสู อืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ พูดเลย save ไลฟ์หน่อยไม่ได้ save ค่ะไลฟ์นี้ไม่มีอะไรอาจจะไม่ได้ save ไม่อาจละไม่ save จบอะ สาวลาวต้องละลาย จบ พักเสี่ยเบิ้มก่อนอยากเห็น daddy ไมโครเวฟ <laughs> มันก็อยู่ในร่างเสี่ยเบิ้มนี่แหละ จะบอกให้เสี่ยเบิ้มนี่โคตรจะไมโครเวฟเลย พูดได้แค่นี้ ตอนนี้กูงงไปหมดแล้ว เป็นอะไร คือจะเป็นซิโปะ เป็น daddy เป็นเสี่ยเบิ้มจะเป็นอิงฟ้าดิ เตยถึงสนามบินแล้ว น่าจะถึงกันหมดแล้วล่ะ คณะสิบโมง อ่า แต่นี่สิบโมงยังอยู่บนรถ ก็บอกแล้วว่าเขาเขียนบทมาว่าพระเอกมันต้องถึงตอนท้าย ถึงคนสุดท้าย เข้าใจปะ เสียเบิ้มสายเปย์มันแน่อยู่แล้ว มีใครยังไม่ตื่นไหม เดี๋ยวเสียให้นอนตักจบ นอนไปเลย เสียเฝ้าเอง โอ้ ไม่ใช่เสียแล้ว ออกไปก่อน เป็น daddy ก่อนวันนี้ เป็นร่างไหนก็รักอยู่ดีขอบคุณนะคะ นอนนะ ให้นอนตัก เดี๋ยวเฝ้าเอง เข้าใจว่ามันเช้า เข้าใจได้ ว่ามันเช้า นอนเลย สิบโมง เช้าเรียก สาย จะมีโอกาสหายไหม ถ้าหายตัวไม่แน่ แต่อย่าหายออกจากใจได้ไหม ถามแค่นี้ มุมนี้คือดีมันแน่อยู่แล้ว เพราะมันโคตรจะเท่ โคตรจะไมโครเวฟเลย มุมเนี้ย จบ เอาให้ละลายกันไป เป็นช็อต เป็นช็อต ไม่ได้เก๊กนะ แคปกันแล้ว ท่าเมื่อกี้ แคปยัง หนึ่ง สอง สุด สุดในรุ่นแล้ว พูดได้แค่นี้ ขอยืมคำพี่เต๋าได้ไหม อย่าแลบลิ้น อย่ากัดลิ้น อยู่ไหนอ่ะพี่ฟ้า อยู่บนรถจะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วด้วย ถึงแล้ว หรือยัง อ่า ถึงแล้วทุกคนค่ะ เจอกันนะ ลงไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย see you guys in Laos.